สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ รวมถึงผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ วันนี้รายงานการจราจรถนนวิภาวดีรังสิต วันที่ 24 มิถุนายน 2564 เวลา 18:30 น.นะคะ ขาเข้าไม่มีรถค่ะ รถไม่ค่อยเยอะนะ ติดตรง ห้าแยกลาดพร้าวนะคะ ส่วนวิภาวดีรังสิตขาออกรถค่อนข้างเยอะค่ะ ติดเป็นบางช่วงนะคะ แล้วก็รถที่ไปแยกประชาชื่นประชานุกูลนะคะ เข้าถนนกำแพงเพชร รถค่อนข้างเยอะค่ะ วันนี้ถนน กำแพงเพชรติดนะคะ แยกประชาชื่นประชานุกูลรถติดนะคะ ตั้งแต่สี่แยกไฟแดงจนถึง สี่แยกรัชโยธินนะคะ สะพานข้ามแยกรัชวิภา มุ่งหน้าถนนกำแพงเพชรและ เส้น มุ่งหน้าแยกประชานุกูลประชาชื่นนะคะ รถติดค่ะ เคลื่อนตัวได้ช้า ค่ะ ถนนรัชเสกขาออกนะคะ มุ่งหน้าแยกประชาชื่นประชานุกูลนะคะ รถติดตั้งแต่แยกไฟแดงประชาชื่นประชานุกูลนะคะ จาก LED บอร์ดนะคะ จะเห็นว่า จากแยกรัชโยธินนะคะ มุ่งหน้าประชาชื่นประชานุกูลใช้เวลา 16 นาทีนะคะ รถค่อนข้างติดมากค่ะ ที่กระดานนะคะ จะเห็นว่าเป็นสีแดงตั้งแต่แยกรัชโยธินจนถึง แยกประชานุกูลนะคะ ส่วนตรงไฟแดงก็สามารถเคลื่อนตัวได้ดีนะคะ แต่ว่าจากแยกรัชโยธินไปเนี่ยรถค่อนข้างติดนะคะ เคลื่อนตัวได้ช้ามาก และอีกหนึ่งเส้นนะคะ จากแยก ข้างม.เกษตรนะคะ มุ่งหน้า แยกพงเพชรนะคะ วงสว่าง จะเห็นว่ารถติดนะคะ ติดตลอดเลยนะคะ รถเคลื่อนตัวได้ช้าค่ะพหลโยธินรถติดนะคะ ทั้งซ้ายและขวาค่ะ จากแยกรัชโยธินไปนะคะ ค่ะแยกรัชโยธินขาเข้านะคะ รถไม่มีค่ะรถไม่ค่อยเยอะนะคะหางแถวไม่มีนะคะ ติดแค่ตรงแยกไฟแดง ส่วนรัชโยธินขาออกนะคะมุ่งหน้าแยกประชาชื่นประชานุกูลนะคะติดตั้งแต่ แยกไฟแดงนะคะรถมาจากอุโมงค์ค่อนข้างเยอะค่ะ ค่ะถนนรัชดาขาออกนะคะมุ่งหน้าแยกประชาชื่นประชานุกูลนะคะจะเห็นว่ารถติดมากเลยนั่นคือรถที่มาจาก อุโมงค์นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ